สวยว่ะ
เอ้าคือคนละคือคนละแบบกันเถอะ ตีนเมื่อกี้กับตีนนี่ไหม เอาเป้ คือหัวกับแขเป้อย่าให้เกียรติแน่
บุรี
นี่ยายผมไม่เคยสื่อคน
เออใส่ใส่อันนี้ใส่แล้วใส่เลยนี่
บ่ได้ข่อยใส่รวม
มาใส่แล้วแตงอย่าง
มีคลิปดาวเทียมเอาไหมเดี๋ยวหนูหยิบให้ ดาวคลิปดาวเทียมเลยน้องทำคลิปดาวเทียมเลย
เอา
มันบอกคือไปกินละอันไปกินยาดองไหน
ใส่สิ ใส่จังไดบัดนี้ แบบนี้แหละ
ลองทำคลิปดาวเทียมเลยแหม
อันรองเท้ารัดส้นไงสีชมพู เข้า
มาเด้อมาเด้อ
ใครใส่ชาร์จได้วะ
มาเดินจากไหนครับว่าท่านเข่าอยู่
อย่ารักนะแม่ อย่ารักเขาอย่ารักเขานะแม่
มาเดินจากไหนพุ่น เขาจะออกก่อนเฮา ซ้อออกก่อน โอ้
มาซีสุดแบบ
สวยมากเลย
เลิศแดง
เอา อันแฟนคลับส่งมาให้มือนี้พอดีส่งมาหอดมือนี้พอดี
ดี เอามันเลิศอีหลีได
เขากับละครพร้อมกันหรอก
ใส่สบายวะ
เออใช่สบายอ่าดีดี
เออว่ะขาดีพี่น้อง
เออ มันจะไป
ชุดเกิน
เธอใส่เกิบใช่ไหมไม่ได้รองเท้าใช่ไหม
ซื้อ ผู้ใดบูแฟนเพิ่นขายผู้ใดบูคนไม่ส่งมา
ไปเที่ยวแหม่ไปกินร้านเราไปกินเหล้า
ใส่เกิบหรือใส่หยัง
โอ้ยมาต้องใส่เลยนะบ้า
โอ้ย
คุณศูนย์
เอาวะ มันมาแล้วเด็กก็มาตอบมันนั่น
โอ้ย โอ้ยไม่อยากโอ้ย
เออ
พารุ่นอีกแล้ว
แล้วเถอะดิ
ถ้ารู้สั่ง
ฟ้าสุด ล่าสุดเอามาสอง
นี่คือเบื้องหลังนะครับพี่น้อง นี่คือเบื้องหลังอ่าละครนี่อย่างก่อซื้อ
อีหยังก่อน
ซื้ออย่างก่อ
ว่าอ่าตำรวจวายร้ายหัวใจใหญ่ว้าวุ่น
โอ้
บ่แม่ มันบ่แม่น
เอาอะไร
ตำรวจไปไหน
ตำรวจวายร้ายหัวใจใหญ่ว้าวุ่น
ในโถกินได้ทุกอัน มีเหล่ามาทุกอัน แค่ผสมเป๊ปซี่โซดาแค่นั้นแหละ
เออไปตามจะได้มา
เออเมื่อนี้เขารับเพื่อนนี้เขาเลยเรียงอย่าง
เออสรุป เออเมื่อไหร่เขาเลยเลี้ยงไง
เหรอ
ออกไม่ได้
ตำรวจวายร้ายหัว
รถออกไม่ได้จริง
หัวใจใหญ่ว้าวุ่น
ต้องไล่ต้องไล่
เอาเลย
ทีละขั้นเราวันนี้
แม่นี่อีกแล้ว
รถจอดเต็มเหรอ
กวาดด้วยใส่อ่ะ
เต็มทุกคันถ้าจอด
ข้างในสุดเลยไหม ไม่ถ้าเอ็มใส่รองถ้าเอ็มใส่นี่
มันเป็นแถวหนึ่งอ่ะ
ไม่ต้องออก
แถวยาวอ่ะ
แถวยาวเหรอ
วันนี้เราเล่นเรื่อง
รอ
ใส่
ตำรวจวายร้ายหัวใจใหญ่ว้าวุ่น
หลายคัน
ต้นภาษาไทย เดี๋ยวฉันเดี๋ยวกระเป๋า
ตำรวจวายร้าย
มันกับใคร
ไอ้คือพ่อแก่
เอาแกเนี่ย
ก็ถือมาหลายกองแก่
ตำรวจวายร้ายหัวใจใหญ่ว้าวุ่น
เราก็ออกไปเป็นเจ้านะคะเชื้อเจ้า
เจ้าอะไร
วัดกระเป๋าอยู่ในรถไม่เห็นเนี่ย
เจ้าเมืองไทย
กระเป๋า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 ลิ้นอะไรเนี่ยกระเป๋าโทรศัพท์อะไรเนี่ย เดี๋ยวมาเล่นละคร
ไอ้กระดาษน้องมันแผ่นดี เบื้องหลังค่ะเห็นไพ่บ่ได้ยามันแบน
มันอยู่ในกล่องอยู่ไม่เป็นไรอะ
ไม่เหมือนเดิมเอาใส่ถุงไว้ก็ได้ไม่เป็นไร เอาไม่ดีโอ้เอาโจ๊กออกแล้วยังดีบู๊ดเลยก็เตรียมพร้อมมาแต่เอาโจ๊กออกไว้พร้อม
เตาคือแต่ ไม่ใช่เตา
ไปจิรักโลกก่อนแย่บาดอยู่
ไม่ใช่มาอย่าว่าไม่ใช่เตาคือค่ะ
กระตาไปเลยบอกกระตายี่ปวงบอก
ไม่ได้ไปถามสอน
ไปกินลาบมะม่วงก่อนส่วนเนี้ยบาทเลย
แล้วไปสอน
มีน้ำยาบ้วนปาก
พี่ตะฮอน
ฉันอุ่นฮ้อนหรอ มีไหม
เพื่อสอนมาได้พี่น้อง
มีผู้บอ
เอาเมื่อนี่แม่ข่อยกับมีพวงมาไล่น้ำมูเต ปาดเดี๋ยวไปได้นะ นี่คือมาลัย
ทรงแบบทรงกะหรี่แบบ
ปื๊ดมีหอดบ้านหักไม่พัชรี
งอมเนาะแม่เนาะ
อืม
ธรรมดาเลย
อืม
ไม่ไม่ไม่ เป็นของหยอกบอก
อันนี้ พี่แพทสะทราย บ้านแอนแฟนคลับ บ้านฮักเอพีค่ะ เบื้องหลัง
บอดทุกมันใจอันเสียนั่นแหละคือจังไง คือจังกาดผู้ฟังเนี่ยฉันเห็นเธอแหละฉันคือพอไม่ยีซีเลยเนาะอย่า สื่อมาหยอดไม่ยีซีได้หนิ
เราใส่คือ
เออ
เอาว่าถามความรู้สึกแดนมาเลยเป็นยังไง เป็นยังไงสั้นวะ
ไปเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหม
สั้นสายตายขึ้นไปบอกมาเลยสั้นบอก
ไปเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหม
ได้
รู้สึกกับมีแฟนงง
เนี่ยก็
รู้สึกกับมีแฟนงงบ่
เออเรางงดอกจะไปงงทำไม งงอะไรมากมาย
ไม่มันก็
ตั้งได้ตั้งหลักว่า
มันก็ไม่ได้ชัดเจน มันก็ไม่ชัดเจนแล้วตอนนี้มันแบบ
เออ
อยู่ดีๆพูดขึ้นมาแล้วแบบคือคนดูเยอะนะแล้วมันก็จะออกไปจากตามสื่อต่าง
เออ เออ คนกับหูเวิร์ดประเทศได้ไปนี่ที่ตอนนี้มันเป็นกระแส ว่ามันสิเว้าเรื่องเห็นบ่นี่เตรียมเตรียมขึ้นไปว่าสิเว้าเรื่องอันส่งให้เรื่องอันรางวัลที่สิได้รับเออแต่สิให้ขอบคุณโบสถ์นั่นนู่นนี่บ่ได้เว้าเลยจ้ะเว้าเรื่องอื่น อีหลีแล้วมาขึ้นไปว่าโอ้ยพี่น้องอัน โบสถ์ให้ซ้อก็บ่ได้เดินพรมแดงนั่นนี่ว่าจะว่าเรื่องนี้นะ
ๆห้องน้ำแป๊บนึง
แล้วก็ให้บอสก็สอนขอบคุณพี่น้องผู้คนร่วมโหวตนั่นนู่นนี่เพื่อสิได้นั่นผู้สั่นสินะ เออ ก็เลยบ่ได้เว้าซ้ำ ก็เลยได้ขอเป็นแฟนเนาะ โอ้ตายลูกบ้านตายเบิดแล้วตายสงบศพสีชมพูเต็มเฟซอยู่เดี๋ยวนี้อีหลี <laughs> ของเก่งไป
พ่อไปพ่อไปนี่
สาวเลี้ยงงัวนะคะ
เอา ผู้แม่
<laughs> น้ำตาสาวเลี้ยงงัวแม่เพลงไปก่อน
น ก็แม่นละเนาะน้องบ่ผู้จบคือเขา
เออ เพลงไปเหรอ
เดี๋ยว
แต่คอยยังรู้สึกว่าสิไปรับจ้างเกี่ยวเขาวบ่
เสื้อผ้ากะโต
เจียวครับอันนั้น
เศร้าเจ้าว่าวัน
เก่า
พวก
ไม่ยี่ซี่บ่บ่อน
เก่า เกี่ยวหญ้าเลี้ยงงู
นี่ เราใส่คือคืออย่างนี้ คือเอาปอพอลอ ขอบคุณค่ะ